Barbie.
รองเท้าสวยอะ วันนี้พามาเดินเที่ยวในเมืองนะคะ ช้อปปิ้งกันค่ะ
Ik ben tak.
อย่าเวทอีก
Nee.
วันหยุดพาลูกมาเดินเที่ยว มาเดินช้อปปิ้ง
Oh.
มาเดินช้อปปิ้งกัน ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ นี่ค่ะร้านค้า
Hallo,
ถึง แล้ว
Naar huis.
เขาบอกว่าถึงแล้ว station ว่า สงสัยนี่ไง ออกไปทางนี้ ใช่แล้ว อุ๊ย เมื่อกี้นี่เราเดินเลยไปทางโน้น เราลืมเลี้ยวเนาะ เมื่อกี้ลืมเลี้ยว ไปเลี้ยวผิดซอยก็เลย ว่าจะออกไม่ถูกทาง ค่ะ โอ้ย จ้า อ๋อ เดินออกตรงนี้ หลังจากห่างหายมา ระยะหนึ่งวันนี้ เป็นวันหยุด มาเดินซื้อของก็เลยถ่ายคลิปไปฝากเพื่อนๆดีกว่า พาเพื่อนๆมาเดินช้อปปิ้งนะคะ
Ik ben Quinn.
อย่า ลิต้าเป็นเพื่อนหมาม่าเหรอคะลูก
Ja, ik ben Quinn.
ลูกสาวบอกว่าฉันเป็นเพื่อนเธอ ไม่มีเพื่อนเดินพาลูกสาวมาเดินเป็นเพื่อน ค่ะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว
Daar is de zon.
ดาฟอการ Loop naar station เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปขึ้น รถไฟกันนะคะ ที่สถานีรถไฟ วันนี้เรานั่งรถไฟมาช้อปปิ้งกัน ร้านขายรองเท้า นี่ก็ร้านขายรองเท้านะคะ ตรงนี้ไหนดูซิลิต้า
Bingo.
อย่า เข้าไปข้างในนี้ก็คือจะเป็น แหล่งรวม ร้านค้าต่างๆนะคะ แต่เราไปมาแล้ว ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วก็ กำลังจะกลับบ้านกัน นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีรถไฟกันเลยค่ะ จ้า ตอนนี้เราก็มาถึง สถานีรถไฟฮิลซุมกันแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟเที่ยว 6 โมงเย็น รถจะออกประมาณไม่ถึง 5 โมงเย็น เที่ยว 52 ตอนนี้อยู่ที่ 5 โมงนะคะ ดูที่นาฬิกา 5 โมง 45 เดี๋ยวรถไฟจะออก ที่ 5 โมง 52 นาทีนะคะ ไปกันเลยค่ะ อาริต้าถืออันนี้ให้มาม่าหน่อย เดี๋ยวมาม่าเอาบัตรรถไฟก่อน
Hoeveel?
แป๊บหนึ่ง บัตรรถไฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น บัตรจ่ายรายเดือน ก็อตติ้ง นี่จะมีรูปเจ้าของอยู่ด้วย อันนี้ก็เป็นไอ้นี่ทั่วไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยว โอ้ยคนเยอะเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงที่คนเขาเลิกงานกันนะคะ ผู้คนเขาก็จะเยอะแยะหน่อย เราจะมาเช็ค อินกันตรงนี้นะคะ มาตรงนี้ เดี๋ยว หลบก่อนลูก อ่ะ อันนี้ของลูก อ่ะ ลูกเข้าไปก่อน ช่องไหนก็ได้ เข้าไปก่อน ตีดบัตรค่ะ เราก็จะมาตีดบัตรตรงนี้นะคะ
ไม่น่าจะไปไหน
มาถ่ายด้วยค่ะ หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้วเราก็ได้เวลานั่งรถไฟกลับบ้านกันแล้วค่ะ